เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านนะครับท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่แท็กซี่ เป็นรถบ้านตัว top ครับ 1.8 ไม่มีแท็กซี่แน่นอนครับรุ่นนี้ หมายถึงตัว top 1.8G เนี่ยนะครับไม่มีแท็กซี่แน่นอน รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์หนาวภาษีไม่ขาดภายในก็ยังสวยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยสีสันเดิมๆบางๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนมีชุดสเกิร์ตล่างรอบคันมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยภายในยังสวยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแล้วนะครับนิ่มนวลไม่ร้อนเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับปัดโครเมียมสวยๆแผงสวิตช์กลางเป็นลายไม้ ครับเดิมครับสติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่เลยครับสติกเกอร์เดิมโรงงานเลย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ติดแก๊ส LPG ด้วยนะครับแก๊สระบบหัวฉีด ไม่ต้องกลัวน้ำมันแพงครับคันหน้าครับเรียบเดิมบางเลยไม่มีรอยชน นะครับไม่มีรอยชนเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยไม่เคยถอดออกมาซ่อมไม่เคยชนนั่นเอง หน้าเดิมหลังเดิม ยางอะไหล่มีให้อ่างเรียบๆเลยนะครับท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ